ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลายหม่ำ Channel YouTube วันนี้จะพามาดูสมาชิกของเรา
Welcome to the channel PlaiMam YouTube. Today I will take you to see our members.
สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับผมสวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้นะครับผมพามาทักทายกับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราอาการตกมัน ที่กำลังจะหายนะครับผมที่กำลังจะหายตอนนี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะครับก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่นะครับน่าเป็นห่วงอยู่นะครับผม ก็ต้องระมัดระวังนะครับตอนนี้สำหรับพ่อใหญ่ของเรา นี่คืออาหารเช้าของเราที่เราให้ช้างได้ทานกันนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ทุกวันนะครับสำหรับอาหารเช้า เราจะให้ทานอยู่ประมาณนี้ทุกวันนะครับผมตอนเช้าก็จะทานกันไปนะครับเพื่อให้ น้องช้างได้มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับผม นี่คือพ่อใหญ่ของเราซึ่ง ก็อายุมากแต่ก็สมบูรณ์มากครับเพราะว่าเราไม่เคยให้อดอาหารนะครับอาหารการกินของเราเนี่ย มีเพียบพร้อมนะครับมีเพียบพร้อม ถึงจะเหนื่อยก็ ไม่เคยหวั่นนะครับขอให้น้องได้ทานอิ่ม ได้มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักๆของเรานะครับผมที่เลี้ยงช้างกันมานะครับ อันนี้ที่ต้องติดโซ่เพราะว่าตกมันนะครับตกมันนะครับต้องดูแลความปลอดภัยหน่อยนะครับผม อันนี้ที่ต้องติดโซ่เพราะว่าตกมันนะครับตกมันนะครับต้องดูแลความปลอดภัยหน่อยนะครับผม นี่คือพ่อใหญ่ของเรานะครับ ซึ่งวัยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าปีเนี่ยถ้าอยู่สภาพนี้ถือว่าสุดยอดมากนะครับการเลี้ยงดูนี่ต้องดีเยี่ยมนะครับถึงจะได้อ้วนขนาดนี้นะครับ นี่ครับหุ่นไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องนะครับผม อุดมสมบูรณ์มาก เป็นช้างที่ถือว่าอยู่ในเกรด พรีเมียมเลยครับเกรดดีเลยครับเพราะว่าเป็นเกรดที่ อ้วนสมบูรณ์นะครับผมนี่คือพ่อใหญ่ของเราถึงจะตกน้ำมันก็ หน้าตายังแจ่มใสครับสำหรับพ่อใหญ่ของเราเดี๋ยวผมจะพาแวะไปเยี่ยมพี่หม่ำด้วยนะครับวันนี้ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เลยตอนเช้า ส่วนพี่มัมอาบไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังตกมันอยู่นะครับพี่มัม นะครับเราต้อง ระมัดระวังหน่อยนะครับผมช่วงนี้ เนี่ยครับ
ว้าว
มัมครับ เนี่ยครับผม พี่มัมครับผมสวัสดีครับเร็ว เนี่ยครับผมพี่มัมของเรา ครับยังทักทายรู้เรื่องครับคุยกันเริ่มรู้เรื่องแล้วตอนนี้นะครับ ดูที่อาหารครับ อุดมสมบูรณ์มากครับตอนนี้ สำหรับ ลูกชายสุดหล่อของเราซึ่งมีอาการตอนนี้ก็ กำลังจะควบคุมตัวเองได้บ้างแล้วนะครับผมควบคุมตัวเองได้บ้างแล้วนะครับ ดูแลกันไปครับถึงยังไงเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันครับ นี่ครับอาหารการกิน ที่สมบูรณ์ครับหญ้าเกี่ยวมาอย่างเยอะเลยครับ ให้กินให้อิ่มนะครับผม ความอุดมสมบูรณ์ในร่างกายนะครับผมจะได้ฟื้นตัวเร็วๆนะครับ
ครับนี่คือแม่หญิงกาลเกตของเรานะครับผม สาวที่กำลังตั้งท้องอยู่ในขณะนี้นะครับ
ว้าว
นี่นะครับ แม่หญิงกาลเกตของเรา
กาลเกตรักใบบุญมาก
Kala Ked love, Bai Boon, very much.
Wow.
แม่กาลเกตนะคะ เดินมานะคะ นี่เสียงเสียงก็เป็นแบบนี้เสียง <laughs> มาดูดูนะคะ ดูเห็นแม่กาลเกตดีใจโอ้ดูแม่กาลเกตของเรานะคะ ดูใบบุญดูใบบุญสังเกตใบบุญนะคะโอ้โหเดเกตดูค่ะโอ้โหเดเกตดูค่ะโอ้โหเดเกตดูใบบุญนะคะ
ว้าว
ดีใจดีใจซะเหลือเกินนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ
หลักนะครับ ครับสวัสดีครับนี่ครับผม เดี๋ยวพาไปดูสิริพรหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับช้างที่มาอยู่กับเรานะครับอีกหนึ่งเชือกที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ ไปดูสาวสิริพรของเราครับนี่ครับโอ้โหสภาพร่างกาย ตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆกับตอนนี้แตกต่างกันมากครับสำหรับสิริพรนะครับ ช้างที่เรารับมาดูแลด้วยนะครับผมอีกหนึ่งเชือก นะครับผมถึงหูน้องจะพิการข้างหนึ่งแต่เราก็ดูแลน้องเป็นอย่างดีครับ นี่ครับสาวสิริพรของเรามีหลายท่านสอบถามหาว่าเป็นยังไงบ้างสิริพร เดี๋ยวผมจะพาชมสิริพรนะครับว่า สภาพสิริพรตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ความอ้วนตรงสมบูรณ์ของช้างของเรา จะเป็นช้างใครเราไม่รู้แต่เราเลี้ยงดีอย่างเดียวครับผม นะครับดูแลกันไปดูดูแลกันอย่างให้ เนี่ยครับเป็นสาวที่ กำลังสวยงามเลยตอนนี้นะครับผมอีกหนึ่งเชือก สำหรับสาวสิริพรของเรานะครับ นะครับเป็นช้างที่เราดูแลอยู่ตอนนี้ครับ อ้วนไหมครับพี่น้อง สภาพของน้องตอนนี้ไม่เหมือนตอนมาใหม่ๆนะครับ เรารับรองคุณภาพเลยตอนนี้นะครับผมว่าดูแลเป็นอย่างดี สำหรับแม่หญิงสิริพรของเราครับ เนี่ยครับไปดูเลยนะครับว่า สาวบัวตองของเราเป็นยังไงบ้างโอ้โหสาวน้อยหางพวงของเรานะครับ
คนกลางใช่ไหมคนโตคนกลางคนโตคือการเกต <laughs> จ้าสวยจ้าสวย ไหนไอ้เกาะมือหน่อยเกาะมือหน่อยเกาะมือหน่อย เกาะมือหน่อยสวัสดีจ้า
สาวน้อยของเรา ครับ เนี่ยครับอาหารการกินที่ ไม่เคยให้อดนะครับผมเนี่ยครับทุกเชือก อาหารไม่ต้องห่วงนะครับเราดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างดีนะครับ
โอ้ นี่แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้
<laughs>
มาแล้วแล้วแล้วแม่เหมยวิ่งมาอย่างแรงเลยนะคะแม่เหมย <laughs> นี่นี่ต้องให้ใบบุญเรียกนะคะ มาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว มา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  มาแล้ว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  นี่พอกี้อยู่นี่มาแล้วมาแล้วเหมยมา
เป็นลูกสาวของพ่อใหญ่ ขุนช้าง
Is the daughter of father, Khun Chang.
โอ้โหโอ้โหเล่นน้ำเล่นน้ำแบบนี้เลยสนุกมากเลยแม่แม่จ๋าสนุกมากๆเลยหนูชอบเล่นน้ำ ได้เวลาวิ่งกลับบ้านแล้วได้เวลาวิ่งกลับบ้านแล้ว <laughs> ไปก่อนเลยไปก่อนเลยนะคะไปก่อน ใบบุญไหนแม่หมอยอ่ะไหนแม่หมอยอ่ะลูก โอ้ นี่แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้แม่อยู่ทางนี้อ้าว ดูแม่บุญถึงนู่นแล้วนะคะดูแม่เหมยตามไม่ทันลูกสาวนะคะโอ้
ขอขอบคุณทุกกำลังใจ
Thank you for all your support.